สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family ครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับพี่เอฟจะมา ทำวัคซีนนะครับไก่ชุดนี้นะแล้วก็เจาะ ห่วงนะครับทำประวัติและจะย้ายลงไปข้างล่างนะครับล้าวนอนเนาะเพราะว่าตอนนี้เริ่มโตแล้ว นะแล้วก็แม่ไก่ก็ ก็น่าจะเริ่มไปฝึกลูกข้างล่างได้นะครับพี่เอฟจะได้ เริ่ม เริ่มจัดแม่ไก่บำรุงแล้วก็จะ เตรียมตัวที่จะ แยกแม่ไก่นะครับเริ่มโตแล้วนะครับแล้วก็ส่วนชุดนี้นะครับ ฝนตกหนักนะครับดูดิน้ำลงมาเฉอะแฉะเลย ชุดนี้นะครับผมสี่ตัวนะหนึ่งสองสามสี่โดดเข้าไปอยู่กับพ่อไก่ตัวหนึ่งนะครับดีว่าเจ้าเหนือพยัคฆ์เป็น พ่อไก่ที่ใจดีนะครับไม่ไม่ทำร้ายลูกไก่เนาะอ่าชุดนี้นะครับเป็นลูกไก่ที่ เป็นแม่ไก่ที่พี่พัฒนามาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็เลยได้นำเข้ากับเจ้าพ่อไก่ที่ชื่อเจ้าจงอางดำเนาะ ความจริงแม่นี้ต้องไล่ก่อนนะครับแม่นี้ต้องไล่กับเจ้าเหนือพยัคฆ์ก่อนนะครับเพิ่งจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งแล้วก็เอาลูกเขาเข้ากับจงอางดำแต่ที่เพาะมาเนี่ยน่าจะลูกตัวผู้ไม่ได้ตัวเมียเลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมารอลุ้นกันครับชุดนี้มีตัวเมียเยอะก็จะเอาตัวเมียชุดนี้ย้อนกลับมาให้เจ้าเหนือพยัคฆ์ทับนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นไปใหม่นะฮะ หรือไม่ก็จะพากจะแยกจะแยกชุดนี้ออกนะครับแล้วก็ค่อยให้ เจ้าเหนือพยัคฆ์ทับแล้วเก็บตัวเมียไว้เพื่อที่จะให้เจ้าจงอางดำ ทับนะครับเพราะว่ายังได้อยู่นะเจ้าจงเจ้าเหนือพยัคฆ์ก็ยังฟิตเปี้ยฟิตปังอยู่นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะมาทำวัคซีนชุดนี้ด้วยนะครับทำวัคซีนชุดนี้แล้วก็ใส่ห่วงปีกนะครับทำประวัติให้เรียบร้อยแล้วก็จะย้ายลงไปข้างล่างเหมือนกันวันนี้พี่จะมาย้ายสอง สองชุดนะครับเพราะว่าชุดนี้ อ่า เอฟ ซี ขอ ขอแบ่งคู่หนึ่งนะครับผมพอดีมีห้าตัวแล้วก็โดนหมา ไม่รู้ว่าหมาหรืองูนะครับเข้ามา เข้ามากินไปตัวหนึ่งนะครับผมก็เลยเหลือแค่สี่ตัวก็พอดีครับแบ่งกันคนละคู่นะพี่ก็จะเก็บไว้คู่หนึ่งแล้วก็ให้ เอฟ ซี คู่หนึ่งนะครับ เอฟ ซี จองไว้แล้วนะครับ อ่าจองไว้แล้ว อ่าเดี๋ยววันนี้มาทำประวัติทำวัคซีนแล้วย้ายลงไปอยู่ข้างล่างที่ย้ายให้ลงไปอยู่ข้างล่างเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวจะเริ่มให้เขาฝึกคุ้ยเขี่ยหากินนะครับเพราะว่าพอส่งไปให้ อ่า เอฟ ซี แล้วเนี่ย เขาจะได้คุ้ยเขี่ยหากินเป็นนะครับจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าไปไปแล้วมันกินอะไรไม่เป็นประมาณนี้นะครับแต่ตอนนี้เขากินเป็นหมดแล้วนะเขาเปลือกข้าวโพดหัวอาหารเนาะแต่จะให้เขาไปคุ้นชินกับการคุ้ยเขี่ย คุ้ยเขี่ยอาหารนะครับตามดินหากินเองนะครับจะได้ไม่ต้องลำบากเนาะโอเคเดี๋ยวพี่ขออนุญาต เคลียร์ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับอาจจะอาจจะย้ายลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวไปใส่ห่วงปีกข้างล่างจะง่ายกว่าเพราะอุปกรณ์ตอนนี้พี่เอฟย้ายลงไปอยู่เล้าข้างล่างแล้วนะครับไปลุยงานกันดีกว่า ก็เดี๋ยวเก็บกวาด เตรียมสถานที่แป๊บหนึ่งเนาะ เราเอาสุ่มมาใส่นะครับแล้วเอาไม้ไก่มาลง ชุดนี้ก็ ชุดนี้ก็ใกล้จะปล่อยแล้วแต่เดี๋ยวรอล้อมตะข่าย นะแล้วค่อยปล่อยเขา เพื่อเป็นการ การง่ายที่เขาจะได้ไม่ต้อง กระโดด กระโดดออกล้าวไปข้างนอกนะครับเขาจะได้ชินอยู่ข้างในเลย ช่วงนี้ก็ฝนตกครับ คือ ข้อที่ควรระวังก็คือสัตว์มีพิษนะฮะคราวนี้ พวกงูเห่าอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเข้ามา กินลูกไก่นะครับงูเห่าเนี่ยเขากินลูกไก่นะมาฉก มากัดลูกไก่ ลูกไก่ประมาณอายุตั้งแต่แรกเกิดนะครับ จนถึงประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยเขายังกินได้อยู่นะครับงูเห่า แล้วเราก็ต้อง คอยระวังเพราะว่าเมื่อเช้าพี่ก็เจอไปแล้วหนึ่งตัวโหพ่นพิษแบบเปิดร้านเข้าไปแล้วเจอพอดีจังหวะเขาพ่น เขาสู้นะครับ พ่นพิษใส่ พี เอฟ แต่โชคดีที่มันอยู่ระยะไกลมาพิษพิษมันก็เลยกระจายบานๆมี เป็นละอองมาโดน โดนคือโดนทั้งตัวนะครับไม่ได้โดนเฉพาะจุดเนาะ พี่เจี๊ยบก็เลยรีบ ให้พีเอฟไปอาบน้ำนะครับ ส่วนงูก็ ส่งให้ ให้สหายสุราไป <laughs> สหายสุราบอกเฮ้ยเย็นๆมาเลยว่างั้น พี่เอฟบอกโอเค ขอตัวนะครับ พีเอฟเอาแม่แรกมาแล้วครับผมอ่าอันนี้เป็นแม่เล็กนะครับผมแม่ลูกยังเล็กนะลูกยังได้อายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ลูกได้สามตัวนะเดี๋ยวพีเอฟจะทำการ ฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็ใส่เบอร์ปีกเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเริ่มลุยงานกันก่อนเลยนะครับตอนทำอาจจะเห็นไกลๆนะไม่ไม่เอาให้เห็นใกล้ๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวพีเอฟขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงครับ เดี๋ยวเรามาทำวัคซีนนะครับ ก็ทำอยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร นะครับผม แล้วก็ ใส่ประวัติเบอร์ปีกเลยฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับตรง อ่า หน้าอกเนาะ แล้วเดี๋ยวยาเขาจะวัคซีนเขาจะค่อยๆซึม ซึมเข้าไปเองนะครับจะไม่ได้รีบพรวดพราดเข้าถ้าเกิดเราฉีดกล้ามเนื้อเนี่ย วัคซีนมันก็จะเข้าเยอะเกินไปนะครับผม คือจะเข้าเร็วเกินไปไม่เข้าเยอะเกินไปแล้วก็ ลูกไก่เขาก็อาจจะ ซึมได้นะครับ ก็ใส่ประวัติแล้วแต่ครับ อะไรคือพ่ออะไรคือแม่อยู่ที่เรา กำหนดเองเนาะ เราจะได้รู้เพราะว่าเราไม่ได้มีเอ่อหมายเลขเหมือน เหมือนเบอร์ปีกที่เป็นเหล็กนะครับ ถามว่า พี เอฟ มีไหม พี เอฟ ก็มีนะครับตัวยิง แต่ยังไม่เอามาใช้นะครับ อ่ะก็เสร็จแล้วเราก็เอากรรไกรตัด แล้วก็ใส่ให้อยู่กับแม่เขา เสร็จแล้วครับได้ทั้ง ทำวัคซีนแล้วก็ทำประวัติไปในทีเดียวกันเลยใช่ไหมก็ทำให้ดูหลายๆอันแล้วนะครับแต่อันนี้คือประเด็นคือเรากำลังจะย้ายลงมาแล้วก็ ไก่ชุดนี้เขายังมุดออกตาสุ่มได้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะมุดออกมุดเข้ามุดออก ตาสุ่มไปเรื่อยๆพอเขาวันไหนที่เขามุดออกไม่ได้เดี๋ยวพี่จะปล่อยออกแล้วเขาก็จะเข้าไม่ได้พอเขาเข้าไม่ได้ปุ๊บเขาก็จะเริ่มนอนบนหัวสุ่มแม่เขาถ้าเกิดเขาเริ่มนอนสัก อาทิตย์หรือสองอาทิตย์แล้วไม่ไม่หงอยไม่เหงาไม่ซึม นะครับเราก็แสดงว่าอ่ะเขาเขาชินแล้วเขาปรับตัวได้แล้วเราก็จะเอาแม่เขาไปเข้าล็อกผสมนะครับแล้วลูกไก่ก็จะอยู่ในนี้นะครับขึ้นลงหากินเองเป็นแล้วก็นอนในนี้เป็น ก็เป็นอันเสร็จในการ อ่าเอาไก่ลงลงเล้านะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตทำตัวต่อไปเลยแล้วกันเนาะแล้วเรามาเจอกันชุดที่สองของแม่ที่สองนะครับแม่นั้นใหญ่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างดีไหม ตอนนี้พี่เอฟก็ทำการใส่ห่วงนะครับ ใส่ห่วงประวัติเสร็จแล้วนะครับผมแล้วก็ทำวัคซีนเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เหลือขั้นตอนการจดลงในสมุดเนาะเพราะว่ามันจะลืมได้ถ้าเราจดไว้สมองในสมองเนาะก็จะจดไว้ในสมุดนะครับว่า เราต้องทำ วัคซีนให้แม่ไก่ด้วย <laughs> เพราะว่าแต่ละครั้งเนี่ย นะมันก็จะได้รอบพอดีนะครับแม่ไก่ก็ต้องฉีดวัคซีนด้วยนะครับฉีดวัคซีนแม่ไก่ด้วยแล้วก็ฉีดวัคซีนลูกไก่ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นการกันเหนียว นะครับต่อโรคนะบางทีแบบแม่ไก่ก็ฟักไข่กว่าจะไข่กว่าจะเลี้ยง ก็ประมาณ สี่ห้า เดือน ก็ได้รอบฉีดวัคซีนพอดีอุ๊ย นี่ครับ อันตรายนะเนี่ย เวลาที่วางมันไม่พร้อมเนาะ แล้วก็ทำวัคซีนแม่ไก่ไปเลยนะพร้อมกับลูกไก่เลยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวพี่เอฟขออนุญาตเตรียม เตรียมเขาเรียกว่าอะไรสาย cable tie ก่อน พร้อมแล้วนี่ มา เรามาเริ่มกันเลย หนึ่งชุดเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างตัวนี้นะครับมันไม่แน่ใจว่าจะมีตัวผู้ตัวผู้สองตัวเมียสองเลยหรือเปล่าถ้ามีก็ดีไปเพราะว่าต้อง แบ่งให้ เอฟ ซี คู่หนึ่งนี่ฮะ ร่วมจะเข้าสองเดือนละสองเดือนจะเต็มละ โครงสร้างนะพอได้นะครับให้แม่เลี้ยงนะชุดพวกนี้นะอาจจะดูเล็กกว่าเมื่อก่อนนะครับเพราะว่า เราให้แม่ไก่เลี้ยงเราไม่ได้เอามาอนุบาลเองนะแต่ก็ ถือว่า สวยงามอยู่ ว้า โอเค ทำวัคซีนแป๊บ แล้วก็ใส่สายด้วยนะครับผม อากาศร้อนนะครับวันนี้ฝนน่าจะตกอีกอะเพราะว่า ช่วงนี้ ที่สุโขทัยนี่ฝนตกทุกวันเลยฮะก็ดีที่ พีเอฟได้นำไก่ ลงมาไว้ข้างล่าง บ้างแล้วนะครับก็เลย ตรงนี้มันไม่ค่อยเปียกนะครับมันไม่ไม่ชื้นไม่แฉะพื้นเป็นปูนนะแล้วก็ล้ามันกว้าง เวลาฝนตกก็ไก่สามารถกินข้าว โรยข้าวให้ไก่กินในล้าวนี้ได้สบายๆนะครับผมก็เลย ไม่ค่อยป่วยเท่าไหร่ปีนี้ตัวสายเทเบิลไทเองเนี่ยถ้าเกิดเราจะเอาความละเอียด แบบเป็นตัวเลขก็ได้นะ เพราะว่าเขาก็มีตัวเลขอยู่นะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตลุยงานต่อแล้ว มาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับ งานวันนี้จะเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวพี่เอฟ เสร็จตรงนี้แล้วก็จะให้ข้าวรอบเย็น ของไก่แล้วครับผมก็เสร็จงานวันนี้ นะก็อาบน้ำอาบท่าขึ้นบ้านพักผ่อนตามอัธยาศัยนี่ ก็วันหนึ่งวันหนึ่งก็ประมาณนี้ ก็ดูแลเขาให้ข้าวเช้าเช้าไม่ได้ให้นะครับเดี๋ยวนี้พี่ไม่ได้ให้ข้าวเช้าเนาะ ก็จะฝึกเขาได้นะครับพอตอนนี้ตอนพอเช้าขึ้นมา ไก่เขาก็จะไม่รอเราแล้วเขาก็จะวิ่ง ออกไปหากินข้างนอกแล้วแต่คราวนี้ อีกสักพักหนึ่งพอพี่เอฟล้อมตะข่ายแล้วเขาจะออกหากินไม่ได้เราก็จะต้องให้ข้าวเขา โอเคเสร็จแล้วครับผม ใส่ ห่วงเสร็จแล้วทำวัคซีนเสร็จแล้ว อ่ะก็เดี๋ยวก็จะเป็นบรรยากาศการให้ข้าวเย็นเนาะแล้วก็เสร็จแล้ว นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ข้าวเย็นเสร็จก็เสร็จกันแหละนะแล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งคลิปต่อไปไปแล้วครับ โย